ย่างมาเบิ่งทางล่าง พี่น้องก็สิได้เห็นว่ามันบ่ได้อยู่ไกลกันเด้ครับ <laughs> ไทยลาวนี่อยู่ติดกันเลยเด้อ นี่แหม ผมย่างลงมานี่ ทางบันไดนี่ มันเป็นบันไดเดี๋ยวเป็นทางดิน เนี่ยส่ำนี้แหละ นี่ ส่ำนี้แหละพี่น้องครับ ย่างไปนี่ <laughs> น้อยเดียวนี่ ฮอด10 เมตร ก็ฮอดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องติดตามใน YouTube ติดตามใน Facebook วันนี้พาพี่น้องเข้ามาที่ อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ซึ่ง จุดหมายที่สิไปนี่เป็นบ้านเหมืองแพร่ครับ เป็นหมู่บ้านที่มีชายแดนติดกับสปป.ลาว เดินทางมาตั้งเมื่อคืนแล้วล่ะประมาณ มาฮอดแถวๆนาแห้วนี่ประมาณจะ เที่ยงคืนพอดีแหละ เพราะหยังเพราะว่าข้าไปสารวนอยู่กับ อำเภอด่านซ้าย เขาไปแล้วบ่ฮู้ว่าเขามีเทศกาลพิตะโขนดิ มื้อแรกซะแหม ไปวนหาหม่องพักเต็มหมดสมอง ที่ที่บอกว่าถนนที่สวยที่สุดนะฮะ แต่เมื่อคืนนี่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนื่องจากว่ามันดึกแล้ว ก็เลยจะพาพี่น้องเราไป หมู่บ้านที่มีชายแดนติดกับ ประเทศลาว แค่ น่าจะประมาณ20 กว่าเมตรนี่แหละครับ เมียมห้วยกันนะครับ บ้านเหมืองแพร่ครับ ติดตามครับพี่น้อง ตอนนี้ขออนุญาตผมขับรถจักหน่อยก่อนอุ้ยทางก็ได้ <laughs> เบิ่งกับบรรยากาศ อีกประมาณกิโลกว่าๆกับฮอดครับ ชายแดน
บ้านลมเก่า
บ้านลมเก่ากันนี่ละนะครับสมมติเราพูดบ้านลมเก่าจัก30-40 ปีกว่ากับตัวนี้ละ <laughs>
เออก็มากันไหนกันนะบ้านคนเก่า
โอ้ย
บ้าน
ก็ ตอนที่ มาถือกันตอนนั้นเด้ <laughs> ครับ
เออ
แกล้งขูดคูนแหละอันนั้นเคยไปทีนึงแล้วครับพาพี่น้องไปแต่ว่าบ่ได้มาฮอดขนาดนี้มาฮอด
บ้านปากหมอ
บ้านนั้นเหมืองแพร่นะครับ
โอ้ยความปากเลย
ทางไปภูผา
ถือ เมื่อผู้ใดเก็บผักขาอย่าง
หนองผาหนอกผาหมอกอย่างนี้ล่ะ โอ้บ้านนี่เศรษฐกิจดีดี เราน่าจะถึงแล้ว เหมืองแพร่ครับตำบลนาแหวอำเภอนาแหวจังหวัดเลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดเขาเรียกว่าตลาดชายแดนซึ่งเป็นตลาด ที่พี่น้องไทยลาวนี่ ไป จับจ่าย ซื้อของกัน แล้วพี่น้องก็จะเห็นจุดที่แคบที่สุดด้วยนี่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บครับรอแป๊บ บรรยากาศสองข้างทาง
คุยยังไงดีจังวะ
นะฮะ อธิดังไฟควนของหอมเนี่ยบ่แม่นบ้านเฮาเด้อนั่น บ้านเพิ่นนี่ครับ
ชายแดนไทยลาว
แม่นครับนี่ครับ <coughs> โอ้ มาถึงแล้วครับพี่น้อง หน้าที่แห่งนี้
เอาลอยน้ำไปหากันบ่ได้ติ
เมียน <laughs> โอ้ คือเดี๋ยวพาบุตรมาเที่ยวครับเที่ยวเนี่ยเนาะ
อันนั้น
นั่นแหละครับท่านนะครับสปป.ลาวครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราลงไปจะข้าวนะครับ
ที่เขาเรียนเขาว่าเขาบ่มา
เดี๋ยวเราลงไปจะข้าวหนึ่ง
พิกัดที่นักเสียงให้หน้าเจ้าเฮ็ดเป็นข่อยบ่เป็น บ้านเขาก็มีรถไถกัน
สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งครับสำหรับการมาที่ นาแห้วครับ จังหวัดเลย มาเห็นบรรยากาศตอนเช้า ระหว่าง ชายแดนของประเทศไทย กับชายแดนของสปป.ลาวครับอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ฮะ ห่างกันส่ำนี้แหละครับ อันนี้คือสะพานที่เขาเจ้า ใส่เดินทางกันไปครับประมาณ ห่างกันเท่า20 เมตรสมบูรณ์ <laughs> พระเจ้าก็สิคือผมขออนุญาตเว้าจักหน่อยหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตำนานความเป็นไปเป็นมาของ บ้านเหมืองแพร่ กับ เหมืองแพร่ เหมืองแพร่นะครับแขวงไชยบุรี นะครับ เมืองบ่อเต็น อยู่ใกล้นี่แหละนะครับ ตรงนี้นี่สมัยแต่ก่อนราวๆ120 ปี ประมาณนี้นะครับประมาณ120 130 ปี สองฝากนี่เป็นหมู่บ้านเดียวกันเด้ แต่เนื่องจากว่าในห้วงนั้นนะครับ ประเทศสยามก็คือบ้านเฮานี่แหละนะครับมีสนธิสัญญากับ ฝรั่งเศสนะครับ เฮ็ดให้ ก็เลยมี มติร่วมกันว่าให้ใส่น้ำเหืองครับน้ำเหืองคือน้ำที่พี่น้องเห็นนี่แหละนะครับนี่ครับนี่นะครับ ขามมาหันครับขามขว้างเลย ให้ใช้น้ำเหืองนี่เป็นเขตแดนแบ่งกันระหว่าง สองประเทศก็คือประเทศไทยและก็ประเทศลาว แต่ว่าสมัยอดีตสมัยแต่ก่อนนี่ บ้านสองหมู่บ้านนี่เป็นบ้านเดียวกันเด้ บ้านเดียวกันก็คือ เขาเลยเอิ้นว่า ทางเฮานี่เหมืองแพร่ ทางนั้นเอิ้นเมืองแพร่ ชื่อคล้ายๆกัน ชื่อคล้ายกัน ขึ้นไปข้างเทิงอีกบ่ไกลเด้อครับก็สิเป็นสมรภูมิร่มเกล้าไหม ขึ้นไปจากนี้ครับน้อยเดียวนี่ แต่ภาพพี่น้องเฮาได้มาเห็นอยู่โอ้ย ผมก็บ่ได้คิดว่าสิ อยู่ไกลกันจักหน่อยเด้ อยู่ใกล้ ปกติแล้วถ้าช่วงที่มีโควิดเด้ สองฝากไทยลาวนี่ เพิ่นสิทำมาค้าขายร่วมกันอยู่ คือเพิ่นสิอาศัยในช่วงของวันพระ ช่วง8ค่ำกับช่วง15ค่ำ เปิดตลาดผ่อนปลนให้พี่น้องทางสปป.ลาวเขามาซื้อของอยู่ที่ฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องฝั่งไทยก็ไป เนี่ยครับ เอา หยังซื้อพวกอาหารพื้นบ้านอยู่ที่สปป.ลาวข้ามมา เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของโควิด ช่วงโควิดแล้วก็เราเพิ่งเปิดประเทศ เราก็สิเห็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบเหงาอยู่ แต่ผมบอกตรงๆครับ ย่างลงไปนี่ เนี่ย น้อยเดียวนี่ครับ นี่ล่ะเป็น ประเทศลาวแล้ว พี่น้องที่อยู่ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยนี่ล่ะ ที่ แยกกันออกไป ลักษณะการเว้าคำเว้าคำจาเดียวกันเบิดกับทางพี่น้องทางนาแห้ว โอ้สุดยอดเด้อครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็บรรยากาศดีดีเดินทางมาแต่มื้อคืนนั่นล่ะแต่ว่าช่วงมื้อคืนที่ผมมาน่ะ มันดึกนะครับมันดึกก็เลย บ่ได้ถ่ายบ่ได้หยัง เห็นบรรยากาศแล้วเนาะ คลองน้ำนี่บ่น่าสิเกิน บ่เกิน10เมตร คลองน้ำบ่เกิน10เมตรเอาตีเป็นช่วงนี้เอาครับมา ช่วงนี้ก็2เมตรเนาะ2เมตร3เมตร2เมตร50ตีเป็น3เมตรเอาเป็น6 7 8 8เมตร8เมตร9เมตรบ่เกิน10เมตรห่างกันน้อยเดียวครับ บรรยากาศช่วงเช้า ตลาดตะลี่ก็บ่ทันได้เปิดพอปานใดดอก นี่ครับ เขาเลยปิดเป็นการชั่วคราว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของโควิดนะครับ ประกาศคณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อจังหวัดเลยปิดจุดผ่อนปลน บ้านเหมืองแพร่ เป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์การระบาดของโคโรนา 2019 จะ คลี่คลายหรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง แต่ว่าตอนนี้บ้านเฮาก็ ผ่อนปลนแล้วล่ะ ผ่อนปลนแล้ว ย่างมาเบิ่ง ทางล่าง พี่น้องก็สิได้เห็นว่ามันบ่ได้อยู่ไกลกันเด้ครับ <laughs> ไทยลาวนี่อยู่ติดกันเลยเด้อ นี่ไหม ผมย่างลงมานี่ ทางบันไดนี่ มันเป็นบันไดเด้อเป็นทางดิน เนี่ยส่ำนี้ล่ะ นี่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ ย่างไปนี่ <laughs> น้อยเดียวนี่ ฮอด10 เมตร ก็ฮอดแล้ว นะฮะ บ้านเหมืองแพร่บ้านเหมืองแพร่เขาเจ้าเอิ้นบ้านเหมืองแพร่ ของเฮาบ้านเหมืองแพร่บ้านเหมืองแพร่ มันก็อันเดียวกันเนาะ ขึ้นไปข้างเทิงก็สิเป็นจังหวัดพิษณุโลก อยู่ข้างเทิงนี่ ทางเขาเจ้าก็ปิดไว้อยู่เด้ ทางเทิง ปิดไว้นะครับ ของเฮาก็ปิดคือกันก็คือตอนนี้ข้ามหากันบ่ได้ เป็นไดอยู่ใกล้กันบ่ ไปอย่างทางไอ้นั่นมีโอ้ นะครับ <laughs> ถึงภาพบรรยากาศงามๆช่วงเช้าๆช่วงเวลา6 โมงเช้า นะครับพี่น้องที่ติดตามใน YouTube ติดตามใน Facebook ได้เบิ่ง กับชายแดน บ้านเหมืองแพร่ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย กับ เมืองบ่อเต็นแขวงไชยบุรีของสปป.ลาว อยู่ใกล้อยู่ใกล้กัน เนี่ยปกติเขาเจ้าก็สินี่แหละครับ ย่างผ่านกันมานี่แหละ มันได้ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นทางดินย่างลงไปนี่ ย่างลงไปหา ข้ามห้วยไปนี่ นะครับเห็นอยู่ทาง ก็สิเป็นสปป.ลาวแล้ว ขอบคุณพี่น้องครับที่ตามรับชมครับคลิปนี้สั้นๆครับบ่ยาว ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ ของ สุดเขตแดนสยามจุดตรวจบ้านเหมืองแพร่ แล้วเจอกันอีกครั้งครับในคลิปต่อไปฮะ ไปทำหนึ่งที่ นี่นะ นี่มาเดี๋ยวพาไปยัง